ในช่วงที่โลกกำลังเจอสารพัดปัจจัยเสี่ยงแบบนี้นะครับ นักลงทุนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยครับ ตลาดหุ้นไทยรวมไปถึง TFEX ตกลงผ่านจุดต่ำสุดไปหรือยัง วันนี้ไปค้นหาคำตอบพร้อมกันนะครับ ผมอยู่กับพี่ป๊อกยุวานปิยะตระกูลรัตน์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเซียน TFEX ครับ เพราะว่าชนะเลิศการแข่งขันระดับ Pro Investor League จากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมา พี่ป๊อกสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นักลงทุนอยากรู้มากพี่ป๊อกฮะ ตกลงตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุด แล้วมันเป็นการกลับตัวหรือยังครับเนี่ย
เอ่อ <coughs> ถ้าเอาสั้นๆนะนะ เอาแบบตอบแบบตรงไปตรงมานะ ก็ต้องตอบว่าไม่รู้ คราวนี้เนี่ย
อ้าว
มันต้องบอกว่า ทุกคนเนี่ยจะรู้ได้เมื่อมันกลับตัวมาแล้ว นะฮะ คราวนี้ถามว่าแถวแถวนี้ แนวโน้มจะลงต่อ เยอะไหม ตอบเลยว่าไม่เยอะ
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยตอบได้ ไม่เยอะ ถามว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นแนวนี้เนี่ย ถ้าสมมติจะเริ่มมองว่าจะเป็นจุดกลับตัวได้ไหม เขาเรียกว่ามีความเสี่ยงที่จะเริ่มลง เริ่มสะสม หุ้นหรือว่า โพซิชันใน ขาขึ้น
อืม
นะฮะ เพราะว่าการที่เราจะมองว่ามันกลับตัวแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้อง เรา มันต้องกลับตัวมาด้วยนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็จะบอกกลับตัวแล้ว
อืม
นะ ครับ
ครับมีมีเส้นชัดๆไหมครับว่าถ้าเกิดว่าจะกลับตัวแล้วมันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้จริงๆมันต้องผ่านดัชนีเท่าไหร่หรือถ้าเกิดมันจะลงต่อจริงๆมันยังลงไม่จบเนี่ยมันต้องหลุดเท่าไหร่ครับ
เอ่อ เรื่องมุมมองลงตอนเนี้ย ผมมองลงไม่ลึกนะ ไม่เยอะ ไม่เยอะเลย
อืม
นะฮะ แล้วก็มองว่า ขึ้นน่าจะมากกว่าภายในท้ายปีนี้ด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ย <coughs> ถ้าจะให้ชี้ชัดที่ตัวเลขนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเป็น
ครับ
เปิดกราฟเป็น ขอดูกราฟเซตนิดนึงนะฮะ
อ่าได้เลยครับ
ตอนนี้อยู่ พันสี่ร้อยห้าสิบ นะฮะ เอ่อ
มันเหมือนเป็นแนววัดใจมากเลยนะแล้วมันก็แบบปิ่มปิ่มพันสี่ห้าสิบเนี่ยมันจะหลุดมันไม่หลุดหรือมันจะสามารถยืนได้หรือยืนไม่ได้นะพี่นะ
ครับ แนวที่จะบอกว่า ถ้ากลับมาแตะได้แล้วก็ ยืนได้ ยืนก็คือพอมาแตะเสร็จปุ๊บ ไม่มีการโรยแรงลงไปนะ
อืม
ก็คือแนว พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึงแนว พันสี่ เก้าสิบแล้วกันแถวๆนี้แหละ คือถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้ว
ครับ
ยืนยืนตีตีตีอยู่แถวนี้ได้เนี่ย เริ่มใจชื้นแล้ว แล้วพอแนวพันห้าปุ๊บ
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ย โอเคนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ระหว่างตรงแนวที่ว่าเนี่ย ถ้ามันมีการยกแล้วก็ย่อตัวแล้วก็ break high ด้วยนะ ทำ pattern Dow Theory อย่างเงี้ย ก็จะ strong ขึ้น
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันวิ่งขึ้นเป็นเส้นตรงอย่างเดียว
อืม
นะครับ นะ
ครับทีนี้ที่พี่ป๊อกใช้คำว่าเป็นแนวสะสมเนี่ยมีเทคนิคในการสะสมไหมคำว่าสะสมในที่นี้คือมันต้องรอดัชนีลงมาอีกสักหน่อยหรือมันขึ้นแล้วมันใกล้ๆจะผ่านแนวต้านไปได้แล้วค่อยสะสมสะสมยังไงดีครับ
หมายถึงตัวเราใช่ไหม
เออมาถึงตัวเราสะสมอาจจะเป็น
อ่าโอเค
position long หรือแม้กระทั่งสะสมตัวหุ้นเองเนี่ยฮะ
คือ ครับ คือตอนนี้เนี่ยนะ ถ้าสมมุติว่าใครดูกราฟดัชนีเซ็ตนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดคร่าวๆให้ดูนะ ดัชนีเซ็ตเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยด้านภาพด้านขวานี่เป็น time frame day นะฮะ high สุดท้ายเนี่ยอยู่ประมาณ พันห้าร้อยแปดสิบ ก็คือ พันหก พันหก
อืม
เนี่ย ลงมาณปัจจุบันเนี่ยแถวพันสี่แปดสิบ เออขอโทษ พันสี่ นิดๆ ตอนนี้เด้งมา พันสี่ห้าสิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
ครับ
ลงมาประมาณร้อยกว่าจุด นะ ลงมาร้อยกว่าจุดเนี่ยมันจะมีรอบ rebound คราวนี้ rebound ปุ๊บ แล้วมันจะกลับขึ้นไปเลยทะลุ high เดิมไหม อันนี้ตอบไม่ได้ แต่รู้ว่ามันจะ rebound คราวนี้คำว่าสะสมเนี่ยเราจะสะสม
อืม
เมื่อใดนะฮะ มันจะมีสถิติแล้วก็ stat ของกราฟเซตย้อนหลังไว้นะ ใครที่ดูกราฟเซตย้อนหลังเนี่ย ไปเปิด time frame week หรือ time frame month ก็ได้ เวลาราคามันลงมาเนี่ย การลงเด้งลงเด้งเนี่ย ทุกๆการที่มันลงแล้วก็เด้งลงแล้วก็เด้งเนี่ย มันมี probability ของมันอยู่ว่า ถ้าสมมุติว่ามันทิ้งลงมาเนี่ย ห้าสิบจุด ร้อยจุด ร้อยห้าสิบจุด โอกาสที่มันจะเด้งไปเนี่ย มันจะเด้งเท่าไหร่ แต่ถ้าเด้งแล้ว มันมีการเด้งพักตัวแล้วเบรก แล้วเป็นเด้งชุดที่สองอีก อย่างเงี้ยมันก็จะมองไปว่ามันจะไปต่อได้อีกเท่าไหร่ มันต้องมองไปทีละท่อนทีละท่อน นะ
อืมครับ
ก็คือเรา เรา เราอาจจะมีความสามารถ forecast ยาวไม่ได้ แต่เรา forecast แม่นในช่วง ทีละท่อนทีละท่อน
อ่าแล้วนอกจาก
นะ ถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยสะสมได้
ครับนอกจากเซ็ตแล้ว TFEX ภาพเหมือนกันกับเซ็ตเลยไหมครับพี่ป๊อกฮะ
ตอนนี้เหมือน เพราะว่า เดี๋ยวเปิดให้ดู ตรงนี้นะ ตอนนี้เนี่ย TFEX นะก็คือ เอ่อตัว TFEX เซ็ตห้าสิบเนี่ย ตอนนี้เนี่ย อยู่ในบริเวณ เก้าร้อย นะฮะ เก้าร้อย ด้านขวาเนี่ยเป็น time frame day
ครับ
ด้านซ้ายเป็น time frame หกสิบ นะฮะ สีเขียวสีแดงเนี่ยมันเป็น อ้าวขอโทษ อันนี้เป็นกราฟเซ็ตห้าสิบผมต้องเปิด S ห้าสิบ Z สองสาม
อืมเป็นซีรีส์ Z นะ
ใช่ครับ ต้องเปิดเปิดห้าสิบ Z โอเคถูกแล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ย ด้านขวาเป็น time frame day นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็น time frame หกสิบ time frame หกสิบเนี่ยมันลงมา low ที่ตรงนี้นะฮะ ประมาณแปดเจ็ดศูนย์ แล้วเด้งขึ้นมา แล้วย่อย่อไม่หลุด low นะฮะ แล้วก็เด้งขึ้นมาพักตัว break high break high เล็กๆ แล้วก็ break high สุดท้าย ตอนนี้มาฟอร์มตัวเหนือ high สุดท้ายก่อนที่จะก่อน low ล่าสุด high สุดท้ายก่อน low ล่าสุด แปลว่าราคากลับมายืนแล้ว เพราะฉะนั้น time frame หกสิบเนี่ย ให้เราได้ลุ้นใจชื้นแล้วว่าจะขึ้น คราวนี้ time frame day เนี่ย ใน simulate ของผมเนี่ย มันบอกว่ามันยังอยู่ในขาลง เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นการ probability ในการเด้งลง แต่จากประสบการณ์ ผมว่าถ้าลงก็ลงไม่ลึก หรือรอบนี้ก็ไม่หลุด
อืม
low นี้แล้ว
ครับ
รอบเด้งรอบนี้นะ ไม่หลุด low นี้แล้ว
อืม ครับเอาล่ะพอจะมีแผนการมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นด้วยไหนๆได้คุยกับพี่ป๊อกทั้งทีครับผมก็ต้องถามเผื่อสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะไม่เคยลงทุนหรือรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
ครับ
TFEX มาก่อนเลยนะ
ครับ
TFEX ที่ว่านี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์การเงินการลงทุนตัวอื่นๆครับพี่ป๊อกฮะ
เอ่อ TFEX เนี่ย มีข้อดีอยู่ห้าข้อนะฮะ หลักๆเลยเนี่ยก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ย TFEX เนี่ยเป็นการจับคู่กันระหว่างผู้เปิดสถานะซื้อกับผู้เปิดสถานะขาย พอเปิดสถานะ matching กันเสร็จปุ๊บ มันจะมีหน่วยงานกลางที่ว่าเวลาคุณกำไรหรือขาดทุนเนี่ย มันจะเขาเรียกว่า mark to market เข้าพอร์ตคุณเลย แปลว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณทำกำไรได้ มีหน่วยงานกลางที่รับผิดชอบในการรับเงินของคุณแน่ คุณได้เงินแน่นอน ไม่โดนเบี้ยว
อืม
ข้อที่สอง TFEX สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ทุกสภาวะตลาด แอบวงเล็บนิดนึง ทำขาดทุนได้ทั้งขาขึ้นขาลงด้วย
ครับ
ข้อที่สามที่เป็นข้อดีก็คือ TFEX เนี่ยสามารถเล่นแบบป้องกันความเสี่ยงได้ อันนี้จะเป็นความรู้ระดับกลางถึงระดับ Advanced แล้ว ก็คือการทำ op- การทำ option ควบคู่กับ future หรือการซื้อหุ้นในเซ็ตห้าสิบควบคู่กับ future อย่างเงี้ยเป็นการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging นะฮะหนึ่งสองสามมาถึงข้อที่สี่นะฮะมาถึงข้อที่สี่ข้อดีของ TFEX ข้อที่สี่ก็คือ แต่แน่นผมชอบมากตราบใดที่เขาไม่เปลี่ยนกฎกติกานะ
ครับ
เล่นแล้วกำไรขาดทุน เราก็ได้กำไร เรา ไม่ต้องเสียภาษี
อ๋อ โอ้โห
ณตอนนี้ณตอนนี้นะ
ครับ
นะณตอนนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่ผมต้องยอมรับเป็นข้อดีก็คือ ก็มันทำให้ผมมีทุกวันนี้ครับ มันสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แล้วก็มี cash flow ในการหล่อเลี้ยงชีวิตมาตลอด
อืม
สิบห้า ปีครับ
เดี๋ยวก่อนนะบ้านรถที่พี่ป๊อกมีอยู่ตอนนี้คือพี่ป๊อกเอามาจาก TFEX หมดเลยเหรอเนี่ย
อ่าต้องบอกว่าใช่ แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ผมเนี่ยซื้อบ้านได้หนึ่งหลังประมาณ ยี่สิบ ล้านนะ ก็ สองร้อยสิบเอ็ด ตารางวา สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร
อืม
แล้วก็ผ่อนรถเบนซ์ ใช้คำว่าผ่อนนะ เราก็บอกว่าเราก็ผ่อน ผ่อนรถเบนซ์ได้หนึ่งคัน
ครับ
อันนี้ก็คือแน่ๆ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆอีกนะ แต่ที่ภูมิใจที่สุดก็คือบ้านกับรถนี่แหละ เพราะว่าเราเกิดมาตอนแรกเราก็ไม่มีตังค์อะนะ เราเป็นลูกคนจีนแล้วเราก็เรียนโรงเรียนวัดมาอะไรเงี้ย จบราชภัฏ แต่เราไม่ได้เราไม่ได้บูลลี่นะ เราก็แค่บอกว่าเราเราโอกาสน้อยกว่าคนอื่น แต่เราก็สร้างมันขึ้นมาได้
อืมอืม
โอ้ยสมัยก่อนผมขับรถกระบะตอนเดียว
ครับ
พาสาวขึ้นรถมาเนี่ยสาวยังบอกเธอเธอจอดรถไว้นี่ดีกว่า ไปรถเขาดีกว่า คือแบบมันผ่านอะไรมาหลายอย่างก็รู้สึกว่าเราก็ภูมิใจกับตรงนี้นะ
ครับ ครับเออแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจนะว่า TFEX เนี่ยก็ทำเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งของนักลงทุน full time trader ได้เหมือนกันแต่ว่าทีนี้เองการจะลงทุนอะไรให้ประสบความสำเร็จได้แน่นอนเราก็ต้องมีความรู้เช่นเดียวกันนะครับเห็นว่าพี่ป๊อกเนี่ยกำลังจะเปิดคลาสสอนเรื่องของ
ครับ
TFEX โดยเฉพาะเลยมีชื่อว่า TFEX Starter Pro เหมาะกับใครก่อนครับพี่ป๊อกฮะคลาสนี้
ครับ เอ่อต้องบอกว่า TFEX Starter Pro เนี่ยนะฮะมันเป็นคลาสเบื้องต้นที่จะสอนให้กับมือใหม่ทุกคนนะฮะคนเราเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่เรายังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยและเราลองผิดลองถูกเนี่ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันเจ็บตัวมันเจ็บช้ำมันบั่นทอนจิตใจถ้าสมมุติเราลดการลองผิดเริ่มต้นด้วยการลองถูกได้ตรงนี้จะดีนะฮะก็จะเป็นคอร์สคอร์สหนึ่งที่กลั่นกรองและตกผลึกจากประสบการณ์ สิบห้า ปีที่ผมลองผิดลองถูกมาแล้วผมก็คัดมาแล้วว่าเนี่ยมือใหม่เนี่ยเริ่มลองถูกจากตรงนี้ก่อนแล้วเราพอเราผ่าน step ตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บใครที่อยากจะเป็นระดับสูงขึ้นก็ค่อยมาดูว่าเราสนใจไหมแต่ถ้าเราไม่สนใจแค่
อืม
Starter Pro ก็ได้สุจริตวิชาแล้วก็สร้าง Cash Flow ให้เราได้แล้ว
ครับทีนี้ผมสมมุติต่อนะเอาแบบไม่รู้จัก indicator อะไรสักตัวเลยเนี่ยนะฮะก็สามารถไปลงเรียนได้ใช่ไหมมือใหม่แบบใหม่จริงๆเลยนะ
ไม่ต้องรู้เลยแล้วก็บอกเลยว่าคลาสนี้เนี่ย สอนแบบ no indicator ไม่ต้องรู้เลย
อืม
นะครับ ผมจะสอน indicator บางตัว เพราะว่าตอนนี้เป็น TFEX Starter Pro เวอร์ชันสอง ผมสอนครั้งแรกไปปี
ครับ
สองพันสิบเก้า ซึ่งผมเนี่ยสอนแบบ no indicator คราวนี้ คนที่มันรับได้ แบบ no indicator เขาบอกอาจารย์บ็อกสอนดีมากว่า ขนาดไม่มี indicator ยังอธิบายได้เข้าใจ แต่มันก็มีคนบางกลุ่มที่เป็นบางกลุ่มที่แบบ เขา ไม่มี indicator แล้วขาดที่ยึดเหนี่ยว คลาสนี้เนี่ยผม
ครับ
จะมีสอนส่วนของ indicator ซึ่งก็คือหน้าจอที่คุณได้เห็นก่อนอันนี้แหละ เป็น indicator ที่ผม
อ๋อ
simulator มาให้แล้ว เป็นสีเขียวสีแดงนะฮะ ผมจะบอกว่า สีเขียวคุณต้อง buy สีแดงคุณต้อง sell ถ้าตาคุณไม่บอดสี
อืม ครับ
ทำตาม
เพราะฉะนั้นใครๆก็สามารถเรียนได้ต่อให้ไม่เคยแม้กระทั่งลงทุนใน TFEX มาก่อนเลย ทีนี้เองพี่ป๊อกฮะผมจะเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเวลาผมไปลงคอร์สต่างๆนะคือในห้องเนี่ยผมหัวช้าพี่ผมจะแบบรับในห้องเนี่ยไม่ค่อยทันแล้วพอจบมาปุ๊บผมก็จะเบอร์เบอร์พอเอามาใช้จริงยิ่งเบอร์หนักไปเลยเนี่ยคือจะมาดูย้อนหลงย้อนหลังได้ไหมหรือว่ามีวิธีการช่วยเหลือผมได้บ้างไหมพี่ป๊อกฮะ
ได้ อันนี้เนี่ยคลาสนี้จะเป็นคลาสออนไลน์ เรียนกันประมาณสิบครั้ง แล้วก็มีแขกรับเชิญที่เป็น เพื่อน แล้วก็คนที่เคารพ แล้วก็ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ที่เคยเรียนกับผมไปเนี่ย แล้วก็ ไปแข่งขัน TFEX ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ได้รองชนะเลิศมา ก็จะมาแชร์ความรู้ให้ หลังจากเรียนจบ คุณดูย้อนหลังได้อีก สามหรือสี่เดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้เลย ครับ
ครับทีนี้เองเนี่ยมันมีเรื่องการนำไปใช้ด้วยพี่ป๊อกฮะคือด้านหนึ่งเรียนไปปุ๊บเอาละพอผมเอาไปใช้เนี่ยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะใช้ผิดใช้ถูกเนี่ยคือจะมีถึงขนาดมาประกบคล้ายๆกับมาช่วยกดเลยเนี่ยมีไหมพี่ป๊อกอย่างเนี้ย
ก็ ในช่วงในช่วงระหว่างคลาสเนี่ยก็จะมี มี coaching ไป แต่ว่าเรียกว่าเป็นการ เขาเรียกว่า follow up การสอน follow up การสอนนะ
อ๋อ
คือเราก็จะดูว่าคนไหนเป็นยังไง ติดตาม เขาเรียกว่า นกเนี่ย เวลามันเริ่มโตเนี่ย แม่นกเนี่ยจะไม่เอาอาหารมาป้อนตลอดแล้ว คือถ้าป้อนตลอดเนี่ย คุณก็จะติดกับโค้ชติดกับอย่างนั้นตลอด คือผมเนี่ยก็จะพยายาม ดูอยู่ ห่างๆแบบห่วงๆนะฮะ
ครับ
ก็คือเวลาคุณมีคำถามมาผมก็จะถามว่า โอเค คุณทำตาม หนึ่งสองสามสี่ห้าที่ผมบอกหรือยัง อย่างตอนนี้คุณติดข้อไหน คุณติดข้อที่สามแล้วข้อที่สามบอกว่ายังไง พอเขาไปดูแบบอ๋อเขาติดอันนี้อ่ะถ้าอันนี้เขาก็จะถามว่าต้องทำข้อที่สามอย่างนี้ใช่ไหม สมมุติว่าผมบอกว่า ครั้งที่หนึ่งผมบอกว่าใช่ ครั้งที่สองเขาถามอีก ผมก็จะบอกว่าคุณต้องคิดได้เองแล้วว่าคุณจะทำยังไง คุณต้อง action สุดท้ายอยู่ที่การตัดสินใจนะฮะ
อื
เพราะว่าทุกวันนี้ เราต้องตัดสินใจทุกๆเรื่อง ด้วยตัวเราเอง การเทรดก็เหมือนกัน
อืม
โค้ชพี่เลี้ยงเนี่ย ให้คุณให้ความรู้คุณ ให้ประสบการณ์คุณ แต่เขาก็จะกำชับกำกับ ไม่ได้ตลอด ไม่งั้นนักมวยเนี่ย โค้ชลงมาอยู่ข้างสนาม โค้ชต้องลงไปต่อยแทนนักมวยเลย นะครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ก็ก็จะมีกลุ่มที่แบบเออคอยประคบประหงมเราตอนที่เรียนเนี่ยให้เราสามารถตั้งไข่ให้เราสามารถบินได้เองในที่สุดให้ได้นะฮะ
ใช่ในช่วงระยะเวลานั้นครับ
เออคอร์สสอนนานมากเลยครับพี่เผื่อใครจะได้จัดสรรเวลาเตรียมตัวได้ถูกช่องทางการสมัครด้วยเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ
เอ่อคอร์สนี่เรียนประมาณสิบครั้งนะฮะ แล้วก็คาดว่าจะสอนภายในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน ที่บอกว่า สองถึงสาม เดือนเนี่ย เพราะว่าคลาสเนี่ยจะสอนช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ สิบครั้งอย่างน้อย แล้วก็อาจจะมีบางสัปดาห์ที่ ตรงกับวันหยุด หรืออาจจะมีแขกรับเชิญเพิ่ม ก็จะบอกเลยว่าจะสอนในช่วงระยะเวลา
อืม
สองถึงสาม เดือน และหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากจบครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณยังดูย้อนหลังได้อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือน
อืม ครับแล้วคอร์สนี้คือเอาไปใช้เฉพาะกับผลิตภัณฑ์อย่าง
นะฮะ
TFEX เท่านั้นไหมหรือเราสามารถเอาไปต่อยอดใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นได้เพิ่มเติมอีกฮะ
เอ่อ คอหรือว่าหลักๆของคอร์สนี้เนี่ย ใช้สำหรับ TFEX เอส ห้าสิบ Index Future เป็นหลัก
อืม
นะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่มีความรู้ นำสามารถสามารถฟังแล้วก็ไปประยุกต์ต่อยอดใช้กับสินค้า Future ได้ ผมบอกเลยนะว่าแทบทุกชนิด
อ๋อ
แต่มันจะต่างกันที่หลัก Money Management กับในส่วนของ อ่ะแถมไปนิดนึงแล้วกัน บ้านเนี่ยมันจะมีโครงสร้างบ้าน มีเฟอร์นิเจอร์
ครับ
แล้วก็มีของตกแต่งที่เรียกว่าฟีเจอร์นะฮะ
อืม
ในส่วนในคลาสเนี้ย จะสอนของโครงสร้าง แล้วก็ฟีเจอร์ เอ้ย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ที่เป็นเครื่องใช้หลัก แต่ฟีเจอร์เนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบเล็กน้อยของแต่ละตัวบ้านแต่ละอย่าง บ้านทรงญี่ปุ่นจะเป็นแบบนึง บ้านทรงสวีเดนทรงนอร์ดิก จะมีฟีเจอร์ที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น characteristic ที่ต่างกันของตัวผลิตภัณฑ์ แต่โดย structure กับเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ไปในทางเดียวกัน
ครับอีกกลุ่มหนึ่งฮะสำหรับกลุ่มที่เคยเล่น TFEX มาแล้วเจ็บตัวมาแล้วแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีกับ TFEX ซึ่งก็อาจจะรวมถึงผมด้วยพี่ป๊อกมีคำแนะนำยังไงสำหรับพวกเขาบ้างฮะ
ก็ อยากให้ลอง มาศึกษาดูนะครับ ก็อยากจะบอกว่าคุณเสียเงินกับการลองผิดลองถูกไปอ่ะ เสียได้ ลองมาเสียเงินกับ การเรียนในคลาสนี้ดู ผมจะบอกว่าคลาสนี้เนี่ย ไม่แตกต่างจาก การที่คุณซื้อโทรศัพท์ iPhone สักเครื่องหนึ่งนะฮะ ซึ่งเวลาใช้ไปแล้วมันก็จะลดราคาไป
อืม
แต่คลาสนี้เนี่ยผมกล้าการันตีว่าเมื่อคุณเรียน และทำความเข้าใจและตกผลึก ฝึกฝนจนชำนาญ คุณจะได้ iPhone ไม่รู้กี่เครื่อง ผมกล้าพูดได้เลยนะครับ
นี่นะ เพราะฉะนั้นเองนะครับและช่วงนี้มีราคา Early Bird ด้วยท่านไหนสนใจอย่าลืมนะครับไปลงเรียนกันได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ผ่านทั้งทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับอย่าลืมนะครับกับคลาสนี้สำคัญมากๆ TFEX Starter Pro นะครับโดยพี่ป๊อกยุวานปิยะตระกูลรัตน์เซียน TFEX นะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ป๊อกมากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ